สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC วันนี้ผมอยู่ที่ฮ่องกงย่านจอแดนนะครับ ตรงถนนนาธาน ผมมากินโจ๊กกับก๋วยเตี๋ยวหลอดมื้อเช้านะครับ ปลาท่องโกนี่เหมือนปลาท่องโกภูเก็ตนะครับ โจ๊กนี่ก็สุดยอดเลย นะ นี่ฮะรูปนี้เลยครับ ชัดๆเลย ก็เราวันนี้เราสั่งแค่ปลาท่องโกโจ๊ก ปูชามใหญ่นะ ชามใหญ่มาก แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอด เนื้อกุ้ง นะฮะ มื้อเช้านี้ วันนี้วันเสาร์นะครับ เราจะเดินทางไปเฉินเจิ้นเข้าจีนนะครับ เลยเรามาทานอาหารเช้าก่อน เราเช็คเอาท์โรงแรม มาราดาโรงแรม รามาดานะฮะแกนโฮเทลนะฮะ ก็เดินมาประมาณ 800 เมตร 500 เมตรหรือเนี่ย800 เมตรนี่แหละ ก็มา ขึ้นรถไฟใต้ดินนะที่จะไป รอวู นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรกัน ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดเนื้อกุ้งยังไม่มา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ครับ ปลา เกี๊ยวกุ้งมาแล้ว
นี่ชุดอาหารเช้าเราวันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นไส้
โจ๊กปลาท่องโก ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
คนแยกไปซะละ
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวหลอด
โอเคค่ะ
น่ากินครับ นะอันนี้เราก็ทาน ไม่หมดแล้วครับ
เช้า
เราสั่งแค่นี้นะฮะ เพื่อมันเช้าๆยังทานอะไรไม่ค่อยได้นะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้อัดไปก็ ท้องแน่นเอียดเลย ถ้าFC ที่มาก็ลองมาแวะทานดูนะ อร่อยปลาท่องโกนี่ก็อร่อยนะ เหมือนปลาท่องโกภูเก็ตตังเรานี่แหละ ใหญ่ๆเนี่ยเด็ดชิ้นเดียวนะฮะเนี่ย เขาหั่นท่อนๆขออนุญาตกินก่อนนะครับ